10 ตูดนาฬิกา
ไปกันต่อ
มันต้องใส่
เริ่มเลยตัวติดการ42 ชั่วโมง
มาเลย
48
ทริปแรกของเรา3-4 คน
ทำอะไรกันแล้วหรอ
อ่ะแล้ว
ถามจริง
ตอนนี้นัดกัน 17 น. 17 น. จะเท่าไหร่50ทุกคนดู เราไม่ได้โม้ นะ17 น.แปลว่า อะไร
นัดไงแปลว่านัดเฉย
โอเค เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว เจอกันใหม่
18 นาฬิกา ยังไงต่อ
ไป
ไป
เดินทาง
Let's go
ถึงแล้วนะ ตอนนี้4 ทุ่ม ทุกคนกำลัง fitting ชุดโดยใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูคนนู้นเลยนะคะทุกคน
โคตรกระเทยแก่
เป็นเวลา วันแรก
ตื่นเนาะ
ตื่นแล้ว ตอนนี้เวลากี่โมง
ตื่นยัง ตื่น